สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นนะครับคลิปที่สองของเย็นวันนี้กันนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นลาย ที อี สามเจ็ด นะครับเป็นล้อสีขาว นะครับเป็นล้อสีขาวนะนะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อสเปคห้ารู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม นะครับใส่ได้กับรถทั่วไปได้เหมือนกัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้ นะครับเป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะครับกว้างแปดนะครับออฟเซ็ตตัวนี้อยู่ที่ยี่สิบห้านะครับออฟเซ็ตยี่สิบห้านะ นะครับเป็นล้องานบ้านเรานะครับ Made in Thailand นะครับลูกค้าหลายท่านก็ถามมานะครับมีล้อสีขาวหรือเปล่าทีนี้ผมก็เอามาไลฟ์ให้ดูนะครับของมีเลยนะสินค้าพร้อมติดตั้งนะครับของเก่ารับเทิร์นด้วย นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ